สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง We Are Family นะคะ ครั้งนี้ก็จะมาถอนเงินค่ะเพื่อนๆ ครั้งนี้น่าจะถอนเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะคะ 7 หรือ 8 นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน นี่เรามาดูประวัติการถอนกันเดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 ครั้งนี้ครั้งที่ 8 นะคะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตว่าแอปนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ นั่นก็คือมันไม่มีรถ ที่แบบว่า สมัครมาใหม่แล้วเขาแจกฟรีแล้วนะคะเพื่อน ปกติเขาจะแจกฟรี1คันนะคะ คือแจกฟรี3วันนะคะคันนั้น คือหายไปแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีโปรโมชั่นแจกรถฟรี1คันแล้วนะคะ รถก็จะมี3รุ่นเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็คือราคา269รายวัน 16.14 ราคา 492 รายวัน 14.76 แล้วก็ราคา 978 ราคา 48.9 บาทนั่นเองนะคะเพื่อนๆตัวนี้คุ้มมากนะคะเพราะว่า รายเดือนได้ถึง 1,467 บาทเลยนะคะลงทุนแค่ 978 บาทนะคะ เราก็จะไปถอนกันค่ะถอนครั้งที่ 8 นี่ตอนนี้แอดมี127 บาทนะคะเพื่อนๆแอดนี่3วันถอนครั้งหนึ่งนะคะลงทุนไป2คันนะคะ อันนี้ไม่มีเพื่อนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้คือลงทุนเองแล้วก็เพิ่งคืนทุน คือถอนครั้งที่แล้วนั่นเองนะคะ ไปถอนกันค่ะทุกคน เราก็กด ถอนทั้งหมด ค่าแวกคือค่าธรรมเนียม 9% นะคะเพื่อน เราก็กดถอน แล้วก็นี่ค่ะ เขาอัปเดตระบบใหม่ก็คือถ้าเวลาเราถอน เขาจะให้ส่ง OTP นะคะ กลับเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครนะคะเพื่อน อันนี้นะคะ ตรงนี้คือเขาอัปเดตระบบมาใหม่นะคะ เราก็กด get ไป แล้วก็รอ รหัส OTP นะคะ มาแล้วนะคะทุกคน 435702 435702 เราก็กดยืนยันการเปลี่ยนแปลง ก็แปลว่าเป็นอันว่าสำเร็จนะคะเพื่อนเราก็รอว่าเงินเราจะเข้าประมาณกี่โมงนะคะ หรือใช้เวลากี่นาทีนั่นเอง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะคะเพื่อนๆ เงินได้เข้าแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมเข้าเวลา 11:39 นาทีนะคะ วันที่ 9 มีนา ยอดเงินคือ 116 บาทนะคะ เราถอนไป 127 บาท มันหักค่าธรรมเนียมนะคะ 9% ประมาณ 11 บาทเลยนะคะ โอ้ถือว่าเข้าเร็วมากนะคะ ไปดูเวลาถอนของเรา เราเพิ่งถอนไปเมื่อกี้เองเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเวลาถอนดูดิ เห็นไหมมันถอนสำเร็จแล้ว ถอนไป 11.39.09 วินาทีนะคะ แล้วเรามาดูเงินเขา 11.39 เหมือนกัน คือไม่ถึงนาทีนะคะ ครั้งนี้โอ้โหสุดยอดมาก แอปนี้ก็ยังจ่ายดีจ่ายเร็วจ่ายไวอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ We Are Family แล้วพบกันค่ะ